ส่วนปัญหารุกป่านะครับทาง ดีเอสไอ ผนึกกำลังหลายหน่วยงานนะครับในการค้นโครงการจัดสรรที่ดินเขาค้อรุกป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าถาวรด้วยนะครับติดตามรายงานเรื่องนี้จากทีมข่าวอาชญากรรมครับ
ค่ะ
ออกหมายค้นให้ร้อยตำรวจเอกทรงยศ ปักจันทร์ตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการพิเศษ ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษเขตพื้นที่ 6 กองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคกรมสอบสวนคดีพิเศษกับพวก มีอำนาจค้นสถานที่ข้างต้น
ดีเอสไอ พร้อมกอรมนกรมพัฒนาที่ดิน ป่าไม้ที่ 4 พิษณุโลก พยัคฆ์ไพรและฝ่ายปกครองพื้นที่เขาค้อนำหมายศาลจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าตรวจค้นโครงการจัดสรรที่ดินแบ่งขายรายใหญ่ในตำบลแคมสนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ การตรวจค้นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปี หลังจากก่อนหน้านี้ในปี 2561 สื่อบางฉบับได้ตีแผ่ข่าว โครงการจัดสรรที่ดินรายใหญ่บนเขาค้อบุกรุกพื้นที่ป่าทุ่งแสลงหลวงกว่าพันไร่ หลังข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปกรมป่าไม้พร้อมกอรมนได้นำพิกัดโครงการลงพื้นที่ตรวจสอบส่งหนังสือสอบถามกรมพัฒนาที่ดินว่าโครงการดังกล่าวบุกรุกพื้นที่ป่าทุ่งแสลงหลวงจริงหรือไม่ซึ่งคำตอบที่ได้อย่างเป็นทางการระบุว่าโครงการนี้ไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าทุ่งแสลงหลวงตามที่สื่อเข้าใจแต่โครงการตั้งอยู่บนรอยต่อป่าทุ่งแสลงหลวงและอยู่บนพื้นที่ป่าถาวรที่ต้องสงวนไว้เป็นสมบัติของชาติ
ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเขตป่าไม้ถาวร นะครับ ซึ่งการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็น่าจะออกโดยไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราจึงส่งเรื่องต่างๆเนี่ยให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการต่อไปสำหรับวันนี้ที่เรามาเราก็ตรวจพบแล้ว ในสภาพพื้นที่จริงเนี่ย โดยกายภาพแล้วเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่บนเขานะครับโฉนดอยู่บนภูเขา
เมื่อได้คำตอบชัดเจนว่าโครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าถาวรสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 พิษณุโลกจึงได้ประสาน ดีเอสไอ ภาค 6 เข้าสืบสวนและรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ หลังรับคำร้อง ดีเอสไอ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลพบเจ้าหน้าที่รัฐเกือบ 10 คนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเดินสำรวจรังวัดที่ดินออกเอกสารสิทธิ์นส.3 กให้ชาวบ้านกว่า 500 แปลง โดยมีบริษัทพัฒนาที่ดินยักษ์ใหญ่ในพื้นที่รับเป็นนายหน้าเรียกร้องสิทธิ์ประสานภาครัฐจัดทำนส.3 กแต่ชาวบ้านกลับได้ครอบครองนอนกอดเอกสารสิทธิ์ได้เพียง 5 ปี บริษัทพัฒนาที่ดินเดินเข้าพื้นที่กว้านซื้อนส.3 กจากชาวบ้านก่อนขายต่อให้โครงการจัดสรรรวมแปลงนำไปออกโฉนด 7 ฉบับเนื้อที่ 400 ไร่และนำมาแบ่งเป็นแปลงย่อยขายให้เศรษฐีสร้างบ้านพักตากอากาศสุดหรูในราคาตารางวาละ 20,000 บาท
มันมีพื้นที่บางส่วนที่เข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนที่เราจะได้ทำการสอบสวนต่อไปนะครับ นอกจากพื้นที่ที่เราไปเจอแล้วเนี่ยของโครงการที่เกินไปแล้ว เรายังไปพบพื้นที่อีกบางส่วนด้วยนะครับ ที่อาจจะมีทั้งของเอกชนหรือบริษัทอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าไป แล้วก็มีการดำเนินการปลูกป่า หรือมีการดำเนินการที่ปลูกสร้างอาคารต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ที่เราจะทำการตรวจสอบต่อไปนะครับ
ดีเอสไอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สืบสวนเรื่องราวมานานกว่า 2 ปี คณะกรรมการคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า คดีนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการเอื้อประโยชน์ให้นายทุน ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติ บุกรุกพื้นที่ป่า ทำลายและปรับภูมิทัศน์ความเป็นป่า กระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งยังนำพื้นที่ป่าไปแสวงหาผลประโยชน์ จึงมีมติเห็นชอบ รับเป็นคดีพิเศษเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน